มันขาวอะไม่ต้องไปทำเลเซอร์แล้วจ้ะ คุณผู้ชมคะวันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะชื่อว่า SHENEE คือต้องบอกว่ามีเพื่อนทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ SHENEE แล้วนางก็เอามาให้ใช้นะก็บอกลองใช้นะจะรีวิวก็ได้ไม่รีวิวก็ได้ก็เลยแบบเดี๋ยวไว้ใช้แล้วจะรีวิวสรุปว่าอะไรรู้ไหมคะพอดีว่าคุณแม่ค่ะไปฉีดนะคะเป็นแบบสเปรย์ระงับกลิ่นกายไม่ใช่ระงับกลิ่นเป็นระงับเหงื่อแล้วเราดันไปแพ้แพ้เสร็จมันเป็นรอยดำรอยไหม้อะข้างหนึ่งตรงใต้วงแขนตรงเนี้ยเราก็แบบเฮ้ยกะว่าโอเครอแผลหายเดี๋ยวจะไปทำเลเซอร์สรุปว่าก็เลยหันไปเห็นว่าโอเคคุณเพื่อนให้อันนี้มาก็เลยลองใช้ไปได้สักประมาณ2อาทิตย์อะเราก็โอเคทาไปเรื่อยๆลองดู เฮ้ยพอหลังจาก2อาทิตย์มาส่องกระจกมันขาวอะไม่ต้องไปทำเลเซอร์แล้วจ้ะคืออันนี้เลิศมากไม่ได้ค่ารีวิวนะคะแต่ว่าใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆคือเพื่อนบอกว่าสามารถที่จะทาหัวเข่าข้อศอกข้อพับคือดำตรงไหนทาตรงนั้นนะแล้วมันเห็นผลคือคุณแม่ลองแล้วค่ะมันใช้ได้ผลจริงๆนะแล้วที่สำคัญเนี่ยมันสามารถระงับกลิ่นกายได้ด้วยคือใช้เป็นโรลออนได้ด้วยนะคะเป็นแบบ deodorant นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องรอยดำแนะนำเลยควรจะลองใช้เพราะว่าตัวของคุณแม่เองก็คือตัวดิฉันเองนะคะลองแล้วเห็นผลจริงลองเลยค่ะชื่อว่า SHENEE ชีนี ชีนี